ไม่ทราบว่าชื่อช่างอะไรครับ
ชื่อเล่นช่างอุ๊ดครับผม
ช่างอู๊ดนะฮะ
ครับผม
นี้ลูกชายชื่อช่างอะไรครับ
ใช่ครับผม
ช่างบิ๊กครับ
ช่างอู๊ดทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็ ตั้งแต่ไอ้ตัวนี้ยังไม่เกิดอะครับผม
ช่างอู๊ดมาจากจังหวัดไหนครับ
ลำปางครับผม
แล้วได้เจอไอวินจากที่ไหนครับ
ยูทูบครับผม
ใน YouTube
ครับผม
พอเห็นแล้วก็สนใจ
สนใจเหรอ
แล้วก็มาเลย
แล้วกันมาเลย
แล้วมาวันนี้2 วันแล้วนะ
ครับผมใช่แล้ว
ได้เรียนรู้จากไอวินไปเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยได้เห็นของใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะไปปรับปรุงชีวิตให้กับผมได้ดีขึ้น
คือตอนมาเนี่ยประสบการณ์
อืม
20 กว่าปี 30 กว่าปี
ครับผม
พอมาปั๊บประสบการณ์เหลือกี่ปี
<laughs> ของจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ของจะว่านับหนึ่งใหม่ก็ได้ครับผม
แต่ความชำนาญยังมีอยู่แต่เทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆเราเริ่มที่จะเปลี่ยนใหม่แล้ว
ความชำนาญยังมีอยู่ เริ่มจะนับเป็นใหม่ละเริ่ม
ความคิดเรื่องขายเรื่องอะไร
ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับผม
น้องบิ๊กเป็นไงบ้าง เห็นวันนี้อะไรบ้างที่น้องบิ๊กประทับใจ
เครื่องตัดเครื่องเจาะกุญแจหน้าต่างก็
ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆครับ
ใหม่ๆหมดเลย
ครับ
เราทำหลายยี่ห้อมาแล้ว แล้วพอมาเทียบคุณภาพของไอวินแล้วเป็นไง กล่องแจ็คสันเป็นไงพิสูจน์แล้วยัง
ครับผมพิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้วครับพิสูจน์แล้วครับผมว่าเขาเสริมปีกเสริมอะไรขึ้นมาให้มันเกาะแน่นๆก็แน่นกว่าเดิม
พิสูจน์ด้วยตัวเองไหม แน่นขึ้นกว่าเดิม บานกระทุ้งเปลี่ยนใหม่แล้ว
บางกระทุ้งก็เป็นใหม่แล้วจากเคยใส่คิ้วข้างนอกเดี๋ยวนี้ของไอวิน ใส่คิ้วข้างในงั้นแงะก็ไม่ได้
คือจะบอกช่างเก่าๆยังไงว่า แม้เราประสบการณ์มา 20-10 ปี มันยังมีความคิดผิดๆอีกเยอะเหมือนกันไหม
ก็ลองมาดูครับผมมาดูของจริงดีกว่า จะได้เห็นกับตาว่าผมไม่ได้คุย ไม่ได้ มาให้เฮียกล่อมมาเห็นของจริงดีกว่าจะได้ดูได้เห็นกับตาครับผม
โอเคครับผมเที่ยวนี้ซื้ออะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้
ครับ ก็เอา
เห็นแล้วซื้อเลยเนี่ย
แท่นตัดทั้งเครื่องบากไอ้คิ้วลอยเทอุปกรณ์ก็เยอะแยะครับผม
โอเคนะครับช่างอลูมิเนียมที่สนใจงานนวัตกรรมของ iWin นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับหรือจะเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า iwin180 นะครับแล้วก็ลองดูว่า iWin เป็นมากกว่าแค่ประตูหน้าต่าง นะฮะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ครัวใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็น โต๊ะเป็นเก้าอี้
ครับผม
นะฮะเป็นฉากกั้นห้องมีกระจกมีการขโมยมีอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งจะทำให้ช่างได้สามารถมีรายได้มากขึ้นนอกเหนือจากการแข่งขันลดราคากันแบบเดิมเที่ยวนี้มันมีสินค้าที่จะทำให้เราทำยังไงให้เราราคาสู้เขาได้แล้วก็มีกำไรอยู่ได้และเติบโตได้นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับผม